เนี่ยที่สำคัญเพราะอะไรครับ เพราะแต่ละรากประสาทเนี่ยนะโอ้โหยิบต้องท่องเลยนะ C เนี่ยเมื่อกี้เราบอกมีกี่ข้อนะ 7 แต่ทำไมรากประสาทมีเท่าไหร่
แปด
8
แปด
ไม่มีเวลาอธิบายนะครับ คือทุกอันมันออกมา1ช่องหมด ไม่มี C ไหนที่ออกมา2เส้นพิสดารไม่มีนะ แต่มีบางอย่างนะที่ไม่เหมือน thoracic แล้วก็ lumbar นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมเนี่ย T10 อยู่ตรงสะดือ นะ T12 อยู่ตรงขอบเอวนะฮะ L2 อยู่ตรงหน้าขาเนี่ย คือถ้าเกิด ผมสอนหลักสูตรของกายวิภาค ก็จะเป็นระดับ 372 ซึ่งจะเริ่มเรียน 800 มาทบทวนทีนึงอ่ะต้องให้ท่องนี้ให้ได้ และต้องท่องได้นะครับ เพราะมัน ผู้ป่วยเกิดเดินเข้ามาแล้วบอกว่าชานิ้วโป้งอย่างเงี้ย ชานิ้วโป้ง ระดับไหน นะครับ บอกว่าชาแถวแถวเนี่ยนิ้วกลางเนี่ยชาจากนิ้วกลางนิ้วเอียนเนี่ยระดับไหนนะครับนะ C7 นะครับเป็นต้นต้องท่องได้นะครับ เพราะมันไม่เหมือนกันเลยนะฮะ ให้กลับไปรู้ว่าต้องท่องได้ <laughs> นะครับท่านต้องกลับไปท่องเองนะ ฮะ แล้วนอกจากต้องท่องเรื่องรากประสาทแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อต่างหากกล้ามเนื้องอแขนอย่างเงี้ยใช้ C5 กล้ามเนื้อ เหยียดนิ้วก้อยอย่างเงี้ยใช้ C8 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือความสำคัญของเรื่องโครงสร้างนะครับ ส่วนละเอียดนี้ผมขอข้ามนะครับ เหมือนมาติวให้เฉยๆเนาะ นะฮะชั่วโมงเดียวนี่มีเวลาแค่ติวเฉยๆว่าตรงนี้สำคัญนะไปอ่านนะตรงนี้อาจารย์จะออกสอบนะอะไรประมาณแบบนี้นะฮะแต่ให้สอนละเอียดมันเวลามันไม่พอนะ แต่ออกสอบของเราเนี่ยสอบจริงหรือสอบเล่นก็ไม่รู้ สอบเล่นๆเนาะนะฮะโอเคแต่จริงๆสอบจริงคืออะไรรู้ไหม ไปเจอผู้ป่วยจริงนั่นแหละข้อสอบของจริง ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมานั้นเรื่องยิ่งใหญ่นะ สมมุติมีหมอคนหนึ่งนะฮะรักษาผู้ป่วย ผิดพลาด 50% ท่านอยากไปรักษากับหมอคนนี้ไหม ถ้าผิดพลาดสัก 80% นะเพิ่งมาฝึกใหม่นะฮะ แต่แน่นอนความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ต้องให้เปอร์เซ็นต์ต่ำที่สุด น้อยสุดนะน้อยกว่า 1% ได้ยิ่งดีเลยนะ 0% นี่แทบจะคงไม่มีมั้งนะรักษาใครไม่เคยผิดพลาดแต่ต้องให้น้อยสุดน้อยกว่า 1% ยิ่งดี ยอมรับมากสุดผมว่าไม่น่าเกิน 10% นะรักษาผิดพลาดแล้วแต่การผิดพลาดนั้น ถ้าเกิด serious complication หรือผลแทรกซ้อนรุนแรงเช่นเริ่มนวดแล้วเป็นอัมพาตเนี่ย นวดแล้วเป็นอัมพาตเนี่ยนะครับยอมรับได้กี่เปอร์เซ็นต์ดี จริงต้องอย่างนี้ต้อง serious complication หรือผลแทรกซ้อนรุนแรงต้อง 0% นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ศูนย์หรอกมันประมาณ1ในล้าน1ในล้านนวดแล้วเกิดอัมพาตนวดแล้วเนี่ยนวดแล้วมีปัญหาอะไรแต่นวดแล้วระบมเป็นได้ไหม อันเนี้ยประมาณ 10% ไม่เกินนี้ถือว่ายอมรับได้ระบม นะครับแต่นวดแล้วเป็นอัมพาตอันนี้ยอมรับไม่ได้ นะฮะยอมรับไม่ได้ใครยอมรับได้บ้างเรื่องอัมพาต โดยสถิติเนี่ยประมาณ1ในล้าน ทั่วโลกเขาเก็บมาคือศาสตร์การนวดมีทั่วโลกนะไม่ใช่มีเฉพาะเมืองไทยที่เดียวนะครับ ถ้างั้นเรานวดไปประมาณ 999,999 คนแล้วเราก็หยุดนวดเพราะคนที่ล้านจะเป็นอัมพาต1ใน <laughs> ล้านนะครับ นี่กล้ามเนื้อนะเราก็แบ่งเป็นส่วนๆนะครับมีกล้ามเนื้อส่วนคอส่วนอกส่วนขาส่วนหลังนะครับฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของกายวิภาคจริงๆท่านรู้กายวิภาคเรื่องเดียวนะฮะท่าน จะนวดได้อย่างสนุกสนานมากขึ้น ระหว่างกดลงไปนะเริ่มต้นจากหน้าขาก่อนใช่ไหมโอ้กำลังโดน tibialis anterior เนี่ยซึ่งวางตัวอยู่ทางด้าน lateral ของ tibia อะไรเงี้ยนะฮะ จะรู้สึกสนุกสนานมากขึ้นผมจำได้เลยอารมณ์ตอนที่ผมเรียนนวดวัดโพเนี่ยนะผมมีความสุขมากเลยตอนเรียนเพราะว่าอ๋อนี่กำลังอ๋อตำแหน่งนี้กดโดน tibialis anterior นี่หว่าคนไล่ขึ้นมาโดน quadriceps แล้วก็พอ นอนแบบนี้โดน adductor magnus อะไรเงี้ยคือผมเป็นหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูจะรู้เรื่องกล้ามเนื้อดีที่สุดแล้วนะฮะก็จะเหมือนกับนวดอยู่บน หุ่นอาจารย์ใหญ่เลยอ่ะคือเห็นเหมือนตาเอ็กซเรย์เห็นเลยว่ากำลังนวดโดนอันไหนอันไหน นะครับ หนึ่งนวดโดนมัดไหนมัดไหนสองอีกอันนึงที่ไปใช้ได้งานได้ดีคือการ stretching หรือยืดกล้ามเนื้อโดยใช้ท่าฤาษีดัดตน ท่านจะรู้เลยว่าฤาษีดัดตนแต่ละท่านี้นะเนี่ยกำลัง stretching กล้ามเนื้อมัดไหนมัดไหนมัดไหน นะ การนวดนะครับ ขอโทษกายวิภาคนะครับผมก็จะยกตัวอย่างเฉพาะกล้ามเนื้อมัดที่ท่านจะพบบ่อยๆแต่ด้วยหลักการนะครับสิ่งที่ท่านต้องรู้เนี่ยนะครับท่านก็ต้องรู้เรื่อง อะไรบ้าง 1 จุดเกาะต้น 2 จุดเกาะปลาย 3 หน้าที่เอาให้รู้ 3 อย่างพอแล้ว นี่ตัดย่อมาแล้วเพราะถ้าเกิดเป็นนักเรียนแพทย์ต้องรู้เยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนักเรียนแพทย์เขาจะต้องรู้ว่าเส้นประสาทอะไรไปเลี้ยงเส้นประสาทเส้นนี้ชื่ออะไรรากประสาทมาจาก nerve นะรากประสาทเส้นไหนมาจาก C5 C6 รากประสาทนี้มาจาก L2 3 4เนี่ยอันนั้นรู้ละเอียดเลยถ้าเขาต้องท่องแต่ผมว่าระดับนี้ยังไม่จำเป็นต้องท่องขนาดนั้นนะครับเอาแค่เรื่องนี้พออันที่2ก็ต้องรู้ว่าเส้นเลือดมาเลี้ยงชื่ออะไรนะเส้นเลือดนี้มาจากแขนงไหนแขนงไหนเนี่ยเขาต้องรู้นี่ระดับแพทย์ นะแต่ระดับนี้ผมว่าเอาแค่จุดเกาะต้นจุดไหนแล้วมันวิ่งไปเกาะจุดไหนและหน้าที่มันหน้าที่เนี่ยคือ action เมื่อมันหดตัว มันทำให้เกิดการเคลื่อนไหวมุมไหนของข้อต่อมัดนั้นๆนะครับ3อย่างนะครับแต่วันนี้ไม่สามารถสอนได้หมดคือสไลด์ชุดนี้มีอยู่ประมาณ197สไลด์ซึ่งผมตัดมาแล้ว นะฮะซึ่งไม่สามารถสอนหมดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างกล้ามเนื้อมัดที่เป็นตัวอย่างว่าท่านต้องรู้แบบนี้นะครับ มัดที่สำคัญสำคัญและจะใช้งานได้บ่อยๆนะครับมัดนี้เลย sternocleidomastoid นะครับ เดี๋ยวในห้องนี้ผมขอเช็คความพื้นฐานความรู้หนึ่งนวดกันเป็นบ้างไหมครับเนี่ย เป็นโอเค งั้นค่อยสนุกหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตนี้นะฮะ โอเคนะครับ กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ จุดเกาะต้นคืออะไรครับ ชื่อไอชื่อเนี่ยนะฮะเป็นชื่อที่ผมตั้งเอง
Sternum
<laughs> บอกอย่างไม่อายเลยว่าตั้งเองเพราะว่าภาษาไทยมันไม่มีใครตั้งชื่อกล้ามเนื้อมัดแบบนี้ นะครับ ชื่อฝรั่งเขาตั้งหมดทุกมัดเลยมัดเล็กมันเขาตั้งชื่อหมดเลยฝรั่งนะแต่คนไทยยังไม่เคยมีใครตั้งชื่อนี้ผมก็เลยตั้งเองตามอะไรบ้างจากที่เคยได้ยินบางคนเรียกบ้างกล้ามเนื้อบ่ากล้ามเนื้อคออะไรเงี้ยแต่จริงๆกล้ามเนื้อคอก็มีเยอะเลยก็เลยแบ่งนะอันนี้เป็นกล้ามเนื้อคอด้านหน้านะครับ เวลาฝรั่งเขาตั้งก็มีหลายวิธีการในการตั้งยกตัวอย่างเช่นชื่อนี้ชื่อ sternocleidomastoid ถ้าแปลตรงตัว sterno คือ sternum sternum คืออะไรครับคือกระดูกกลางอกตรงนี้
กระดูกอกหน้าอก
นะกระดูกกลางอกนะครับ cleido มาจาก clavicle clavicle คืออะไรครับกระดูกไหปลาร้า
ไหปลาร้า
นะทางอีสานเรียกว่าไหปลาแดก
<laughs>
นะครับนะ sternocleido คือกลางอกนะไหปลาร้านะครับ mastoid คืออะไรครับ
จุดตัว torus
mastoid คือปุ่มกระดูกหลังหูตรงนี้ ถ้าลองคลำหูของท่านด้านหลังเจออะไรแข็งๆไหม
Mastoid
คลำลงมาเรื่อยๆจนถึงปลายสุดมันจะเป็นติ่งกระดูกยื่นมาเลยติ่งตรงนี้มันเกาะอยู่แบบนี้นะติ่งตรงนี้เรียกว่า
Mastoid
mastoid process
Mastoid process
นะครับฝรั่งเขาตั้งชื่อตามจุดเกาะมัน sternocleido แล้ววิ่งไปเกาะที่ mastoid process เขาตั้งชื่อตามนี้งั้นถ้าเกิดผมจะแปลฝรั่งเป็นไทยบ้างมัดนี้ก็ต้องเรียกว่า กลางอกไหปลาร้าตุ่มกระดูกหลังหู นะฮะชื่อยาวเกินไปนะชื่อยาวชื่อไทยฟังดูแล้วไม่ค่อยเท่นะครับอันไหนพวกเราลองจับกระดูกกลางอกไหปลาร้าตุ่มกระดูกหลังหูซิกว่าจะพูดชื่อจบนักเรียนหลับพอดี
ยาว
นะครับก็เลยเอาเป็นง่ายๆกระดูกด้านจริงมันต้องเฉียงนิดนึงด้วยนะเพราะกล้ามเนื้อคอด้านหน้ามี platysma อีกมัดหนึ่งนะ
Platysma
กระดูกเฉียงนะครับ กล้ามเนื้อมัดนี้ครับ เป็นกล้ามเนื้อมัดที่พิสดารมากนะครับซึ่งอันนี้ผมจะสอนละเอียดในอีกหลักสูตรหนึ่งอีกวิชานึงไม่ใช่อีกวิชาหนึ่งก็เป็นวิชาเรื่องของ myofascial pain syndrome นะครับอันนั้นก็จะสอนละเอียดทุกมัดเลยนะครับเกาะต้นไปไงเกาะปลายเป็นไงอาการเป็นไงนี่เอาเป็น title เฉยๆนะครับพิสดารยังไงครับพิสดารตรงที่ว่ามันมีอาการปวดรวดร้าว วิ่งมาที่ลูกตาวิ่งมาที่ขมับวิ่งมาที่กะโหลกแบบนี้นะครับซึ่งอาการคนที่มาหาว่าปวดกล้ามเนื้อมัดนี้ตั้งแต่ดูคนผู้ป่วยมาน่าจะหลายพันคนไม่เคยมีใครมาชี้คุณหมอคะอีฉันปวดตรงนี้ค่ะ sternocleidomastoid ข้างขวาค่ะเนี่ย ไม่เคยมีเลยส่วนใหญ่มาด้วยการอะไรรู้ไหม
ปวด
เนี่ยปวดขมับข้างเดียวเนี่ย แล้ววิ้งวิ้งมาที่ตาก็รู้สึกวิ้งวิ้งมีแสงแววๆที่ตา มาที่หูได้ด้วยนะ มามันรู้สึกมีหูแววแววเสียงจิ๊ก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 เรียกว่าติ๊ก tinnitus หรือเสียงวิ่งวิ่งในหู ผู้ป่วยมาบ่นแบบนี้ปวดหัวแล้วไปหาหมอมาหลายสำนักแล้วไม่หายสักทีหนึ่ง นะฮะอาการแบบนี้โดยทั่วไปหมอบอกว่าเป็นโรคอะไร
ไมเกรน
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 นะฮะไมเกรนมันมีอาการวิ้งที่ตาได้ด้วย มีวิ้งในหูได้ด้วยนะครับ มีมึนงงได้ด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ย มันคือกล้ามเนื้อมัดนี้เลยครับ
สโน
นะฮะในห้องนี้มีใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นไมเกรนบ้าง มีไหมมีไหม ไมเกรนเหรอครับไหนลองเชิญด้านหน้านิดนึงครับ นะลองเชิญด้านหน้านิดนึงนั้นเนี่ยเวลาเราเจอผู้ป่วยที่บอกว่าเป็นไมเกรนมาเนี่ยนะครับก็มีอยู่3อย่าง นะฮะ1ไมเกรนจริงๆเลย
อืม
ไมเกรนจริงเนี่ยคือโรคของหลอดเลือดในสมองที่มันโป่งที่มันขยายตัวแล้วมันไปเบียดเนื้อสมอง
อืม
แล้วมันก็เลยปวดเพราะมันเบียดเนื้อสมอง
ครับ
นะครับไมเกรนจริงๆมันคือโรคนี้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกล้ามเนื้อมันนี้เลยนะเชิญบนเก้าอี้เลยครับ นะฮะอันที่2เนี่ย เป็นจากกล้ามเนื้อมัดนี้แหละ sternocleidomastoid ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรในหลอดเลือดเนื้อสมองเลยนะครับอันที่3เป็นผสม คืออาจจะมีหลอดเลือดในสมองมันโป่งไปเบียดเนื้อสมองส่วนหนึ่ง กล้ามเนื้อ sternocleidomastoid หรือกล้ามเนื้อคอนั้นอีกส่วนหนึ่งผสมกัน งั้นถ้าเกิดผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่บ่นเป็นไมเกรนมาเนี่ยส่วนหนึ่งเราจะเจอว่าไม่ใช่ไมเกรนแท้แต่เป็น sternocleidomastoid ซึ่งพวกไมเกรนแท้ๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ รักษามากี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่เล็กเลยจากอ้อมแต่ออกเลยเกิดมาปั๊บเป็นไมเกรนเลยม.2 นะครับตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ44ม.2 ถึง 44 รวมแล้วก็ประมาณ3ปีพอดี <laughs> หานั่งทีนี้นะฮะ ไมเกรนเนี่ยนะครับไมเกรนเนี่ยนะฮะเป็นโรคที่ค่อนข้างทรมานเคยทรมานถึงขั้นไหนครับ กระโถนเลยนะไม่ใช่กระทะ นะครับเป็นกระโถนนะครับ เคยรักษามาประจำคือกินยามั้งส่วนใหญ่ แล้วทำอีก นวดด้วยนะครับ เขานวดตรงไหนครับ ตรงคอนะครับโอเคนะ นี่เราแผนไทยเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องสามารถตรวจร่างกายเบื้องต้นได้ นะครับถ้าเกิดพูดถึงระดับ800ขึ้นไปนะ800ขึ้นไปนะครับตรวจร่างกายเบื้องต้นได้นะครับเราก็ง่ายมากเลยกล้ามเนื้อวันนี้หาง่ายนะครับลองหันคอปั๊บเห็นฮะเห็นไหมตึงๆเงี้ยเห็นไหมฮะนี่แหละคือกล้ามเนื้อมันนี่แหละ sternocleidomastoid แหละนะครับตามอย่างเงี้ยนะฮะลองหาตัวเองก็ได้ นะแต่อย่าเพิ่งช้าก่อนนะฮะ เวลาหาให้ขยุ่มมันขึ้นมาแบบนี้ ให้ขยุ่มมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ห้ามกดลงไปแบบนี้ทำไมถึงห้ามกดครับ โดนหลอดเลือดชื่ออะไร Common Carotid Artery
Common artery.
นะครับ เดี๋ยวไม่รู้จะมีเวลาทำถึงหลอดเลือดเปล่านะฮะ เพราะวันนี้จะเน้นโครงสร้างเป็นหลักนะให้ทราบว่า หลอดเลือดตรงนี้ชื่อ Common Carotid Artery ซึ่งเป็นหลอดเลือดที่วิ่งไปเลี้ยงสมอง นะฮะ ดังนั้นคนที่เป็นไมเกรนนะครับ หมอนวดแผนไทย ถ้าเกิดกดนวดรักษาตรงนี้ผิดเลย เพราะว่าผู้ป่วยจะอัมพาตครึ่งซีก หลังจากกลับไปที่บ้าน เพราะไปกด หลอดเลือดใหญ่ที่สุดที่วิ่งขึ้นสมอง นะครับ ดังนั้นวิธีการรักษาเดี๋ยวจะบอกให้นะ เอางั้นถ้าเกิดเราสามารถรักษาไมเกรนได้ในขณะที่ไปรักษามาตั้งแต่ม.2 ยันอายุ 40 กว่าเนี่ยไม่หาย แต่มาเจอแผนไทยแล้ว จริงๆไม่ต้องรักษาเลยให้คำแนะนำแล้วหายเนี่ย โอ้ยอย่างนี้เป็นไง ผู้ป่วยเป็นไง ทึ่งเลยนะฮะ หลงเราหัวปักหัวปั๊มเลยนะฮะ วิธีการพิสูจน์ว่าเป็นไมเกรนหรือเปล่า หรือว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ย ก็ตรวจ เขาเรียก reproducible คือทำให้มันเกิดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นไมเกรนซ้ายหรือขวาครับ ข้างขวานะครับ แต่ว่าให้ดูนิดนึงโรคนี้ไอ้มันนี้ประหลาดตรงที่ว่ามันย้ายฝั่งได้ด้วยนะ เนี่ยเป็นฝั่งขวานะ แต่เป็นมัดเดียวในร่างกายบางที่ย้ายฝั่งมาปวดฝั่งซ้ายได้ด้วย ดังนั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยจริงๆต้องตรวจทั้งซ้ายและขวา เพราะมันย้ายฝั่งได้ ก็อาจจะเป็นซ้ายวิ่งไปขวาก็ได้นะครับ ตอนนี้มีอาการไมเกรนอยู่ไหมครับ มีอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ กดอย่างนี้นะฮะ เราก็จับขยุ้มกล้ามเนื้อขึ้นมา คือเวลาท่านขยุ้มกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ย ท่านต้องให้โดนกล้ามเนื้อนะ ถ้าโดนแต่อันนี้โดนแต่ผิวหนังอย่างเดียวไม่โดนกล้ามเนื้อก็ไม่เกิดอาการอะไร เรากำลังจะบีบกล้ามเนื้อมันนั้นให้มันปวดอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่า reproducible นะครับ เจ็บไหมครับ เราก็ถามว่าวิ่งขึ้นหัวเหมือนเป็นไมเกรน เหมือนเป็นไมเกรนที่ตัวเองเคยเป็นไหม กำลังขึ้นเหมือนที่ตัวเองเป็นไมเกรนไหมครับ เหมือน 100% หรือเหมือน ไม่ถึง 100% เหมือนไหม เหมือนกี่เปอร์เซ็นต์ดี หรือเหมือนเป๊ะเลย มันปวดอยู่แล้วนะครับ ไปเพิ่มอาการปวดแล้วลองข้างนี้ดูบ้างนะครับ มีไหมครับ แล้วเคยเป็นไมเกรนข้างนี้ไหม เป็น อันนี้เหมือนเป็นไหม เหมือนไหม นะครับ เหมือนสักกี่เปอร์เซ็นต์ 50 75 100 50% ข้างนี้ล่ะเหมือนสัก 50 75 หรือ 100นะฮะข้างนี้เป็นเยอะอาจจะสัก 70-100% นะอย่างที่ผมบอก 1 เป็นไมเกรนจริงๆเลย ถ้าไมเกรนจริงเนี่ย การนวดตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องนะ เพราะเป็นเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมองนี้ นะอันที่2เป็นกล้ามเนื้อมัดนี้ ถ้าอย่างเงี้ยหวานหมูเลย นะรักษาง่ายมากนะครับ แต่ผู้ป่วยต้องกลับไปทำเองนะ อันที่3ผสม ถ้าผสมเนี่ยเขาอาจจะหาย สมมุติเคยรักษาไมเกรนมาตั้งนานเนี่ย ดีขึ้นไม่ถึง 30-40% แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มคำแนะนำนี้ไปด้วยเนี่ย เขาจะดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับ อันนี้ ไม่เกี่ยวข้องมากก็น้อยแหละนะจากกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับแต่อย่างที่บอก เรารู้แล้วเรามานวดแถวนี้นวดไม่ได้ถูกไหมอันตรายมากนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นแผนไทยประยุกต์ เขาจะมีจุดกดจุดหนึ่ง นะครับที่มันใกล้เคียงกับแถวๆนี้ก็เป็นตระกูล สัญญาณ 2สัญญาณ2หัวไหล่
สอง หัวไหล่
ใกล้ๆกันแต่ว่าไม่ตรงซะทีเดียวนะใกล้ๆกันสัญญาณ2หัวไหล่คือเขาไม่ได้กดตรงนี้แต่เขามากดข้างบนนิดนึง
ตัวสเกเลน
นะสูงนิดนึงนะครับมันก็เลยค่อนข้างปลอดภัย นะครับ ทีนี้วิธีการทำไงครับ เราก็ให้ stretching ที่ผมต้องรู้หน้าที่ด้วยหน้าที่มันคืออะไรถ้าเป็นข้างเดียวจะหมุนศีรษะไปทางตรงข้าม นะครับถ้าเกิดว่าข้างเดียวเนี่ยนะฮะสมมติมองที่กล้ามเนื้อด้านขวานะถ้ามันหดตัวปุ๊บมันจะหันดันศีรษะให้บิดมาทางนี้เพราะมันดึงให้ตัวจุดเกาะต้นจุดเกาะปลายวิ่งเข้าหากันเห็นไหม นั้นหน้าที่มันคือดึงจุดเกาะต้นจุดเกาะปลายให้วิ่งเข้าหากัน อย่างคอมันเป็นจุดหมุนมันไม่สามารถดึงจนหดมาทางนี้ขนาดนี้ได้ วิธีการของกล้ามเนื้อมันนี่คือมันจะทำเหมือนกับหันคอไปฝั่งตรงข้ามนี่ฝั่งขวาหดหน้าก็เหมือนหันไปไง ฝั่งซ้ายนี่เข้าใจป่ะฮะ คือไม่อยากให้ท่องนะเพราะถ้าท่องเนี้ยเดินลงบันไดสะดุดลืมแล้วเพราะเดี๋ยวต้องมีเรื่องให้ท่องอีกมหาศาลเลยถ้าเกิดต้องท่องแต่ถ้าเข้าใจเนี่ยจะจำได้นะครับถ้าเกิดว่า หดข้างซ้ายหน้าหันไปไงครับ
ขวา
จำง่ายดึงจุดเกาะต้นจุดเกาะปลายวิ่งเข้าหากันถ้าเกิดมันไปอย่างนี้มันห่างไหมห่างไหม ห่างอันนี้วิ่งเข้าหากันคืออย่างนี้ให้เข้าใจนะครับถ้าเข้าใจเนี่ยจะจำไม่ลืมตลอดชีวิต ถ้าท่องออกไปหน้าห้องก็ลืมแล้ว นะครับ ทีนี้ วิธีการ stretching คือทำตรงข้ามกับหน้าที่ ทำตรงข้ามกับหน้าที่ นะครับ หน้าที่มันฝั่งขวามันหน้าหันอย่างนี้มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทำตรงข้ามมันคือทำไง นี่แหละตรงข้ามทำไงตรงข้ามกับหันไปทางซ้ายคือ หันไปทางขวา นะฮะง่ายไหม พอรู้หน้าที่ปุ๊บ stretching มัน หันไปทางขวาหันแค่นี้เดี๋ยวก็หายครับไมเกรนเนี่ยโอ้ยมันขนาดนั้นเชียวเหรอ <laughs> ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ stretching จะต้องมีแรงจากภายนอกมากระทำบนกล้ามเนื้อมัดนั้นด้วย นะถ้าเป็นหมอนะถ้าเป็นหมอรักษาเขาก็จะค่อยๆ stretching อย่างนี้ให้ แต่อยู่บ้านหมอไม่ได้ตามกลับบ้านนะครับ <laughs> ไม่ตามกลับบ้านต้องช่วยตัวเองของเราก็จะมีท่าฤาษีดัดตนนั่นเอง ฤาษีดัดตนนั่นเองนะฮะ ในฐานะเราเป็นครูนะเป็นอาจารย์ ผมฝากการบ้านไว้ ฤาษีดัดตนกับโยคะต่างกันอย่างไร นะไม่ตอบตรงนี้ให้กลับไปหาเอง นะครับแต่ไม่เหมือนกันคนละเรื่องกันเลยนะครับต้นกำเนิดก็ไม่เหมือนกันนะครับนะฤาษีดัดตนกับโยคะต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้ยืดหันหน้าไปฝั่งตรงข้าม นี้การ stretching นะครับมันต้องมีแรงมากระทำทำยังไงเรารู้แล้วต้องหันหน้ามาฝั่งนี้แหละ ทำยังไงดีให้มาหันมาเพิ่มนะครับ มือข้างนี้อยู่ว่างไว้ทำไมเดี๋ยว เนี่ยเราค่อยๆดูนะหันไปทางขวาแล้วครับมือซ้ายว่างไว้ทำไมครับเอามือดันสินะฮะ ถ้าเป็นฝรั่งถ้าเป็นท่าฝรั่งนะเขาก็แนะนำผู้ป่วยเอากลับไปแล้วคุณก็จับคอหมุนอย่างนี้นะท่าฝรั่งนะ ท่าฝรั่งไม่ค่อยสวยแต่ท่าแผนไทยสวยนะครับ หันไปทางนี้นะครับมือนี้อยู่ว่างทำไมครับ ดันขึ้นสังเกตหน้าหันเพิ่มขึ้นไหม พวกเราดูทางนี้ก่อนหน้าหันเพิ่มขึ้นไหม มือนี้ว่างไว้ทำไมครับดันศอกมาสิ เพิ่มไหม เพิ่มอีกขาซ้ายว่างทางยกขึ้นมาดันใช่ไหม พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> เอาแค่สองอย่างก็พอแล้วนะฮะทบทวนนะครับหันมาทางนี้นะครับ มือนี้ดันมือนี้ดันคล้ายๆท่าฤาษีดัดตนเราไหม สวยกว่าท่าฝรั่งเยอะไหม สวยกว่าเยอะเลยไหมโอ้คลาสสิกมากนะท่านวดแผนไทยรวมฤาษีดัดตนเนี่ยคลาสสิกสุดๆนะครับฝรั่งเห็นชอบเอาเราไปเขียนตำราก๊อปปี้ <laughs> แต่ว่าเวลาสอนจริงอ่ะสอนยังไงสู้เราไม่ได้เขาเขียนตำราเก่งอันนี้ต้องยอมรับเขาฝรั่งเขียนตำราเก่งนะครับ งั้นเวลาทำข้างเดียวเดี๋ยวคอเมื่อย ผมก็เลยทำมันสองข้างเลยหันทางนี้ด้วยโอ้โหไวนะสมแล้วที่จะเป็นรุ่นนี้เป็นครูถ้าเป็นสอนพวกนักศึกษาอื่นๆนะก็จะทำได้ช้านะเวลา stretching ต้องมีจังหวะเวลาให้เขาได้ยืดตัวประมาณ 6-10 วินาทีนะครับก็เอาใหม่นะครับ หันไปทางนี้นะครับเอามือดันเอาศอกดันนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเป็นแผนไทยนะครับเราก็ใช้ลมหายใจเป็นตัวกำกับ นี่เราหันนี่แบบลมหายใจนะฮะหายใจเข้าลึกๆตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อน ดันเต็มที่ครับหายใจออกพร้อมกับ โทษเนี้ยลุกเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หลังพิงเก้าอี้ หลังพิงเก้าอี้หันหน้าก่อนนะครับ หันมือมามือข้างนู้นด้วยหายใจเข้าลึกๆหายใจออกออกแรงดันมาทางนี้ครับหายใจออกตามจังหวะลมหายใจเพราะจังหวะที่เราหายใจออกเนี่ยกล้ามเนื้อจะคลายตัว จนสุดลมหายใจแล้วกลับท่าเดิม นะครับ ทำแบบนี้ ขวาทีหนึ่งช้าๆนะครับเพราะนี้หันเร็วแล้วมันงงนะมึนนะ ซ้ายขวานะครับเป็นหนึ่งเที่ยวถ้าอันนี้คือเฉพาะเนื่องจากมันเกี่ยวกับการหมุนคอมันอาจจะถึง10ไม่ไหวก็อาจจะประมาณ3ครั้งแต่ถ้าเกิดมัดอื่นเนี่ยจำง่ายเลยว่า10เที่ยวเช้า10เที่ยวเย็น นะครับโอเคนะฮะง่ายไหมนะฮะโอเคอ่ะขอบคุณนะครับชื่ออะไรนะครับ ฮะ ไทย ระไนชนกจากจังหวัดไหนครับ เพชรบุรีอ่ะผมให้คุณระไนชนกหน่อย ก็ใครทำไม่เป็นเดี๋ยวไปถามคุณระไนชนกได้ นะก็คือนี่คือความสำคัญของการรู้กายวิภาค เอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็หลักสูตรถ้าเป็น 800 ชั่วโมงนะครับ ลูกศิษย์ผมจบ 800 ชั่วโมงเนี่ย คือน้องนึกออกเวลาเราสอนเนี่ยมันไม่สอนชั่วโมงเดียว เราสอนกันวันละ 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง ติดติดกัน 6-7 วันอย่างเงี้ย คือจบไปปุ๊บเนี่ยเขามองฤาษีตนออกเลยว่าเขากำลังทำท่านี้เนี่ย คือเขามองปุ๊บเขารู้เลยว่า อ๋อกำลัง stretching rhomboid กำลัง stretching นะฮะกล้ามเนื้อ gluteus maximus กำลัง stretching piriformis เขาจะมองออกหมดเลย เพราะฤาษีตนทุกท่าคือการ stretching กล้ามเนื้อหมดเลยนะครับ อย่างนี้สำคัญไหมกายวิภาค แล้วไปใช้แล้วสนุกไหมอย่างนี้ สนุกนะฮะมัดนี้มีรูปสีให้ดูนิดหนึ่งนะครับ เกาะจากตุ่มหลังหูวิ่งมานี้นะฮะ stretching มันก็คือทำตรงข้ามกับตรงข้ามนะฮะกับหน้าที่ นั้นรู้จุดเกาะต้น รู้จุดเกาะปลาย มันก็จะรู้หน้าที่ต่อ เพราะมันจุดเกาะต้น จุดเกาะปลาย หน้าที่มันคือมันจะหดเข้าหากัน รู้จุดเกาะต้น รู้จุดเกาะปลาย รู้หน้าที่ ก็จะรู้ stretching ต่อว่าการ stretching หรือยืดกล้ามเนื้อ มันคือการจับสองจุดนี้ยืดออกห่างกันแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าชื่อเนี่ยอาจจะต้องคงต้องท่องมั้งคุณไม่รู้จะช่วยไงอะเรื่องชื่อนะฮะเพราะตอนเรียนผมก็ต้องท่องเหมือนกัน <laughs> นะบางทีมันก็บางอย่างต้องท่องอะนะบางอย่างก็อาศัยความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจด้วยมันจะหมุนท่องได้ง่ายกว่านะครับ กล้ามเนื้อตระกูลนี้เรียกว่า cervical paraspinal muscle นะครับ cervical คืออะไรครับ
ข้อ
คอ นี่ภาษาอังกฤษเราพอได้กันบ้างไหมนะฮะขำขอแทรกตรงนี้สัก1 นาทีนะฮะ รู้จักคำว่า AEC ป่ะ ใครรู้จัก AEC ยกมือให้ดูนิดหนึ่ง AEC โอ้โห ยกมืออยู่คนเดียวเองนะฮะ น่าตกใจในห้องนี้นะฮะ ใครไม่รู้จักยกมือขึ้นนะ แล้วที่ไม่ยกอะบอกอย่ามายุ่งกับฉันฉันน่าตกใจเลยนะครับ AEC นะครับ ย่อมาจากคำว่า อเมริกันไม่ใช่ <laughs> อาเซียน Economic และอะไรครับ Community สำคัญอย่างไรคำนี้นะฮะสำคัญอย่างไร อีก 3 ปี ปี 2558 มันมาแล้ว ตอนนี้มันเริ่มมาแล้ว ตอนนี้องค์กรหน่วยงานทุกทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลตื่นตัวเรื่องนี้สุดๆเลยนะครับ ถึงปี 58 ใครไม่ได้เตรียมตัวต้อนรับ AEC นะครับ มันจะแบ่งคนเป็น 3 เลเวลหลักๆ เลเวลแบบจนๆสุดๆเลยพวกกรรมกรอะไรพวกนี้นะฮะเขาไม่ได้สนใจหรอกเพราะยังไงเขาก็เป็นกรรมกรแบกหามอยู่แล้ว ไม่ต้องมาพูดจาอะไรกับใครไอ้พวกรวยๆนะฮะเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วเนี่ยนะฮะขับเฟอร์รารี่ขับลัมโบกินี่อยู่แล้วเนี่ยอยู่มีรายได้100 ล้านอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนเพราะจริงๆพวกนี้เขาก็รู้อยู่แล้วแหละนะก็ถือลอยตัวแล้วไอ้คนลำบากคือคนระดับเลเวลกลางๆแบบพวกเรานี่แหละนะจะจนก็ไม่จนจะรวยก็ไม่รวย <laughs> กลางๆนี่แหละ ก็คือคนทำงานเกือบจะทั้งประเทศประมาณ 80-90% นะฮะ แบบนี้คนเลเวลแบบเราเนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่เตรียมตัวเกิดอะไรขึ้น AEC มาถึงปุ๊บ เราไม่ได้เตรียมตัว เราถูกผลักไปอยู่ระดับล่างครับ หรือใกล้ระดับล่าง เพราะอะไรครับ เราจะพูดใครไม่รู้เรื่อง อีกหน่อยถ้าเกิด AEC มานะ I have to speak English in this class because everybody is not Thai people นะ จะมีฝรั่งมานั่งโทษไม่ใช่ฝรั่ง มีเวียดนามมานั่งเรียน มีคนนู้นคนนี้มานั่งเรียนนะครับ แล้วที่ทำงานท่านเชื่อไหม ก็ไม่ใช่มีแต่คนไทยอ่ะ ท่านทราบไหมประเทศในอาเซียนเนี่ย ประเทศไหนพูดภาษาอังกฤษแย่ที่สุด ไทยครับ ไทยครับแย่พูดภาษาอังกฤษแย่ที่สุดนะ AEC มาถึงใครซวยสุดคราวนี้ คนไทยนี่แหละครับ เพราะว่ามันเกิดการแข่งขันเสรีการค้านะ พอเราอยู่ระดับกลางๆนะ แล้วเราไม่รู้ภาษาอังกฤษนะ จริงๆคัดกันด้วยอย่างเดียวคือภาษาอังกฤษ ความรู้ถือว่าพื้นฐานทุกคนต้อง ด้วยตัวเองนะความรู้เนี่ย สมมติในความรู้ที่เท่าๆกันเลยเนี่ยนะฮะ